ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ทำให้ไม่พอใจ
ฉันกำลังจะสัมภาษณ์งานที่ฉันอยากได้ แต่เธอมาทำให้ฉันอารมณ์เสีย แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
ผมเสียใจนะครับคุณฟ้าผมไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยอะ
ฟ้าเข้าใจค่ะ
ขอบคุณครับคุณฟ้า
คุณลูกค้าทำแบบนั้นทำไมอะคะ
ก็ฉันเรียกเธอแล้ว แต่เธอไม่สนใจเอง ช่วยไม่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเธอ ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว ไปเรียกผู้จัดการมาสิ
ผู้จัดการร้านลาสองวันค่ะ ตอนนี้ฉันทำหน้าที่ผู้จัดการแทน ยังไงฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ทำให้ไม่พอใจ คือวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยอะค่ะ พนักงานร้านก็เลยไม่พอ ยังไงฉันจะขออนุญาตลดค่าอาหารให้คุณลูกค้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มันไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของฉัน ฉันกำลังจะสัมภาษณ์งานที่ฉันอยากได้ แต่เธอมาทำให้ฉันอารมณ์เสีย เพราะงั้นเธอต้องรับผิดชอบ โดยการไปล้างช้อนนี่มาใหม่ อย่าให้ฉันเห็นคราบบนช้อนเด็ดขาด เอ้า ยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะ รีบไปสิ แล้วก็ขอเมนูอาหารฉันด้วยนะ
เอ้ยคุณคุณฟ้า เป็นไรหรือเปล่าครับ
ฟ้าเวียนหัวนิดหน่อยอะค่ะ เออพี่กรณ์คะ เดี๋ยวพี่กรณ์ช่วยเอาช้อนส้อมกับเมนูไปวางไว้ที่โต๊ะเบอร์ห้าให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็รบกวนช่วยเช็ดช้อนส้อมให้เงาๆด้วยนะคะ
อืมแต่ผมก็เช็ดทุกครั้งแล้วนะครับ
ฟ้ารู้ค่ะ แต่ว่ายังไงช่วยเช็ดให้อีกทีนึงนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้อมฉันนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ ผมต้องขอโทษทีนะครับที่เรียกมาสัมภาษณ์ที่นี่
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันเข้าใจว่าคุณป้อมงานยุ่ง อ่ะฉันสั่งกาแฟให้คุณป้อมแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ เอ่อผมได้อ่านประวัติการทำงานของคุณแล้วเนี่ยคุณสมบัติของคุณตรงตามที่บริษัทต้องการทุกอย่างเลย
งั้นแสดงว่าฉันได้งานแล้วใช่ไหมคะ
ใจเย็นนะครับผมมีคำถามอีกสองสามข้อเนี่ยที่จะถามคุณ
กาแฟค่ะ
นี่ ไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังคุยงานอยู่ไม่มีมารยาท
ไม่เป็นไรครับเดียว วางได้เลย ขอบคุณครับ
ร้านนี้ดีทุกอย่างนะคะแต่เสียที่พนักงานไม่มีมารยาท นี่ถ้าฉันได้จัดการร้านนี้นะคะ รับรองเลยว่าไม่เกินสองอาทิตย์การบริการของพนักงานเนี่ยจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
พี่กรณ์คะสเต็กโต๊ะห้าเสร็จหรือยังคะรีบเอาไปเสิร์ฟได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จพอดีเลยครับ
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ หกแบบนี้เนี่ยใครเขาจะไปกินได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งใหม่ได้
คุณป้อมจะไปยอมแบบนี้ไม่ได้นะคะ มาเสิร์ฟก็ช้าเรียกทำอาหารหกอีก นี่ แกทำงานเป็นไหมฮะถ้าทำไม่เป็นเนี่ยก็ลาออกไป
เออ ต้องขอประทานโทษแทนพนักงานร้านด้วยนะคะ
คุณฟ้าครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรพี่กรณ์เพิ่งจะมาทำงานได้ไม่กี่วันเองก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวพี่กรณ์รีบทำความสะอาดนะแล้วก็ไปบอกแม่ครัวว่าให้ทำอาหารจานใหม่มาเสิร์ฟด้วย
ได้ครับ
อุ๊ยพี่กรณ์ พี่กรณ์พี่กรณ์ไหวหรือเปล่า
ไหวๆครับคุณฟ้า
เออ ฟ้าว่าเดี๋ยวพี่กรณ์เข้าไปพักก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวฟ้าจัดการเอง
ขอบคุณครับ
เออ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะเดี๋ยวให้เชฟทำสเต็กจานใหม่มาเสิร์ฟให้นะคะ
เน่ที่นี่มีใครทำงานดีบ้างเนี่ยฮะ ฉันนั่งมาไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็เจอแต่เรื่องผิดพลาด
เออพอดีว่าตอนนี้พี่เขามีเรื่องเครียดอะค่ะ
เครียดเรื่องอะไรเหรอ
เออ แม่เขาเพิ่งเสียค่ะ ใจก็คงไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้เขาหยุดงานล่ะฮะ
เออฉันบอกเขาแล้วค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าอยู่บ้านอาจจะฟุ้งซ่านเลยขอมาทำงานดีกว่าค่ะ
หรอ ถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็ควรลาออกไป เพราะการทำงานเนี่ยต้องการแต่มืออาชีพไม่ใช่ว่าเจอเรื่องอะไรก็เอามาเป็นข้ออ้างแบบนี้ เฮ้ย ไม่ได้ดั่งใจสักเรื่อง
เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
เอ่อคุณฟ้าครับ ลูกค้าด่าเยอะไหมอะ
ไม่หรอก มันเป็นเรื่องปกติอะคิดจะทำงานบริการมันก็ต้องทนกับเรื่องอะไรพวกนี้ได้
ผมเสียใจนะครับคุณฟ้าผมไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ
อืม ฟ้าเข้าใจค่ะ งั้น เอางี้นะคะพี่กรณ์เดี๋ยวพี่กรณ์เนี่ยพักกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วถ้ามีแรงแล้วค่อยออกไปทำงานต่อ
ครับ
แล้วก็วันนี้เลิกงานก็กลับบ้านเลยนะคะไม่ต้องอยู่ทำความสะอาดหรอกเดี๋ยวฟ้าจัดการให้เองค่ะ
ขอบคุณครับคุณฟ้า
แหม กว่าจะเอามาเสิร์ฟได้ฉันรอเป็นชาติแล้ว ตอนนี้ฉันไม่อยากกินสเต็กแล้ว เปลี่ยนเป็นสลัดมาให้ฉันแทนก็แล้วกัน
เออ ทางครัวทำมาแล้วนะคะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วอะค่ะ
ตอนนี้มันกินไม่ได้แล้วเห็นไหม รีบไปเอาสลัดมาให้ฉันเร็วๆ ฉันจะได้คุยงานต่อ
ผมว่าไม่ต้องคุยแล้วล่ะเดีย ผมตัดสินใจได้แล้ว
จะให้ฉันเริ่มงานเมื่อไหร่ดีคะ
คุณไม่ผ่านสัมภาษณ์
ทำไมล่ะคะ เมื่อกี้คุณป้อมบอกว่าฉันมีคุณสมบัติครบตามที่บริษัทต้องการไม่ใช่เหรอคะ
หัวหน้าโครงการที่ผมต้องการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่ตัวคุณเนี่ย ไม่มีตรงนั้นเลย
คุณป้อม ถ้าคุณป้อมไม่รับฉันเข้าทำงาน แล้วคุณจะรับใครคะ ฉันได้ยินมาว่า คุณต้องหาหัวหน้าโครงการให้ได้ภายในวันนี้ ไม่งั้นคุณจะโดนตำหนิ คุณไม่รับฉันไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับเพราะว่าผมเจอคนที่เหมาะสมแล้ว แล้วคนคนนั้นก็คือ เด็กเสิร์ฟคนนี้ล่ะ
นางนี่มันแค่เด็กเสิร์ฟมันทำงานไม่เป็นหรอกค่ะ
ว่ายังไง อยากไปเป็นหัวหน้าโครงการภาคตะวันออกไหม เดี๋ยวผมเทรนให้ คุณจะได้เงินเดือน เจ็ดหมื่น มีสวัสดิการพร้อม โอ ที นอกจากนั้นเนี่ยคุณยังมีสิทธิ์ไปดูงานที่ต่างประเทศปีละสองครั้ง
ไม่ได้นะคะ
ตกลงค่ะ ฉันทำงานด้วยค่ะ
ดี งั้นเดี๋ยวเริ่มงานเดือนหน้าเลย
ไม่ยอมอ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าคุณสมบัติของหัวหน้าที่ผมต้องการเนี่ย จะต้องเป็นแบบคุณนี่แหละ การดูถูกคนอื่นก็เหมือนการดูถูกตนเอง เพราะคำพูดและการกระทำทุกอย่างคือพลังงาน ที่จะหมุนเข้าหาตัวเอง
ค่อยๆหันช้ามา มาช้า ช้า เออนี่ครับนะ อ่าดีดีดีมานี่เลยดีมานี่ มานี่ Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. ขอพรกันขอพร
เอาพอแล้วเหรอ ขอบคุณทุกคนนะ
อธิษฐาน อธิษฐาน
ขอขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งไม่รู้จะพูดอะไร
อธิษฐาน
อธิษฐานกระเป๋า
อธิษฐานก่อน
ตายเลย
ขอให้รวย
เอาขอรวยแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยโชคดี
Happy birthday to you. เอาเลยค่ะ
ครับ
วันเกิดวันเกิด
อ้าวใครขอ
ไม่
โอเค
ไม่เอาเป็นคนที่ชอบทำงานมาก ถ้าไม่เอาวิธีนี้เดี๋ยวไม่รู้ทำไงแล้ว
ไม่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 เคยไม่เคยไม่เคยมีเค้ก
ครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากพี่